สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับผมอยู่กับผม merrust และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft กันนะครับนะท่านผู้ชมรู้จัก Banner ป่ะครับใช่แล้วมันก็คือป้ายสีในเกม Minecraft ที่สามารถตกแต่งได้หรือจะเพิ่มลายอะไรลงไปก็ได้แล้วแต่คุณเลยแต่ว่าหน้าที่ของมันมันไม่ได้มีเพียงเท่านี้ซึ่งมันยังมีอีกเยอะมากและในวันนี้ผมก็จะพาไปดูห้าวิธีใช้ Banner ที่คุณอาจจะยังไม่รู้โอเคมันจะเป็นยังไงเราก็ไปดูกันเลยไป ถ้าคุณเอา Banner ไปตั้งชื่อใหม่ จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมขอลบก่อนแป๊บหนึ่งเอาเป็น Lux ห้าสิบสาม โอเคเป็นชื่อตัวอย่างนะครับนะตัวอย่างในการใช้หลังจากนั้นก็ลองเอาไปวางนะครับนะ มันเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับผม แต่ว่าถ้าลองทุบออกดู แล้วก็ลองเก็บมา นี่ครับท่านผู้ชมมันยังเป็นชื่อเดิมที่ผมตั้งไว้อยู่ และถ้าอยากรู้ว่ามันแปลกตรงไหนคุณก็ลองกับบล็อกอื่นๆนะครับนะจะเป็นบล็อกอะไรก็ได้แล้วก็ลองตั้งชื่อดูนะครับ อ่าโอเคมาเดี๋ยวผมจะลองตั้งชื่อใหม่ก่อน ชื่อแรกมันคือแซนเอาเป็น Master Yi เติมเจ็ดสิบหกไปด้วยกันโอเค ออกมา อ่ะบล็อกไซบล็อกนี้นะครับนะก็จะมีชื่อว่า Master Yi เจ็ดสิบหกนะครับโอเคลองเอาไปวางดูปั๊บ อ่ะมันจะกลับมาเป็นชื่อเดิมไหม นี่ครับท่านผู้ชมนะถ้าทุบบล็อกออกก็จะรีเซ็ตเป็นชื่อเดิม ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชอบการเดินทางและเจอแลนด์มาร์คที่น่าสนใจคุณสามารถนำ Banner มาปักหมุดได้โดยการที่เปิดแผนที่ก่อนหลังจากนั้นก็เอาแผนที่คลิกขวาใส่ Banner นี่ครับท่านผู้ชมนะสังเกตที่แผนที่จะมีหมุด Banner ที่เรา mark เอาไว้ หรือถ้าเราเปลี่ยนชื่อ Banner ไปเป็นชื่อที่เราต้องการแล้วเอา Banner ที่เราเปลี่ยนชื่อไปหมุดลงในแผนที่ Banner ที่เราเปลี่ยนชื่อก็จะมีชื่อขึ้นบอกอยู่ในแผนที่ด้วย เป็นไงเจ๋งปะล่ะ ถ้าเกิดคุณมี Banner สีเหลืองใช่นั่นแหละโอเคเดี๋ยวขอทุบออกก่อน มา ไปที่บล็อก room นะครับนะให้คุณลองตกแต่ง Banner ของคุณยังไงก็ได้นะครับนะเอาสีอะไรก็ได้โอเคเดี๋ยวผมขอตกแต่งอย่างนี้กัน มาโอเคได้สองเฉดละต่อไปก็เอาลายอิฐอ่าอันนี้แหละ สวยงาม แล้วถ้าคุณเอา Banner ที่คุณตกแต่งไว้ไปหมุดลงในแผนที่ปั๊บนี่ครับท่านผู้ชมนะต่อให้คุณตกแต่ง Banner แบบไหนหมุดก็จะเป็นสีแรกที่ Banner ใช้อยู่ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนเป็นแบบไหนก็ตาม ในเกม Minecraft ก็จะมี Banner ลายพิเศษเช่นกันนะครับนะก็จะมีลายดอกไม้ซึ่งจะใช้ดอก Oxide Daisy แล้วก็กระดาษนะครับนะเอามารวมกันในกล่อง craft คุณก็จะได้ Banner painting ลายดอกไม้ นี่ครับโอเคต่อไปก็จะเป็นลาย creeper นี่ก็จะใช้หัว creeper นะครับนะแล้วก็กระดาษ ก็จะได้ painting ของมันมา ก็จะเป็นประมาณนี้ต่อไปก็ลายหัวกะโหลกไขว้นะครับนะก็จะใช้หัว Wither Skeleton แล้วก็กระดาษ ก็จะได้ painting มันมาอุปกรณ์ก็จะหายากหน่อยๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นลายโมแจงนะครับนะก็จะมีประมาณนี้ซึ่งก็ต้องใช้แอปเปิลทอง Enchant นะครับนะแล้วก็กระดาษคุณก็จะได้ painting มันมา ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับอันที่ craft ได้ ส่วนลายลูกโลกจะเป็นลายที่ไม่สามารถ craft ได้นะครับนะ จะหาได้จาก villager ที่ทำอาชีพ cartographer นะครับนะ แต่จำเป็นต้องมีเลเวลในการแลกของเป็นระดับ master ก่อน ถึงจะสามารถแลก painting ลาย global ได้นะครับนะ ก็ลายลูกโลกนั่นแหละ ราคาก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะหาลำบากนิดนึง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับนะ ส่วนวิธีใช้ painting banner นะครับนะ ให้คุณนำ banner ที่คุณต้องการมาก่อน แล้วก็สีที่คุณจะลง หลังจากนั้นก็วาง painting ลงไป ปั๊บ โอเค มา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ คุณก็จะได้ painting กลับคืนมานะครับนะ อ่า เรามาดูป้ายกัน ตอนถือก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเค ลองวาง นี่แหละครับท่านผู้ชมนะ มันก็จะดูเท่ๆประมาณนี้แหละ คุณสามารถตกแต่งโล่ในเกม Minecraft ให้ดูดีเกินหน้าเกินตาชาวบ้านชาวช่องชาวนู่นชาวนี่ชาวนั่นประชากรของโลก Minecraft ได้ โดยการที่นำ Banner มา เอามาใส่กับโล่ได้ในช่อง craft นะครับนะ นี่ โอเค แบบอื่นก็ทำเหมือนกันนะครับนะ คล้ายๆกัน นี่ โอเค มา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ นี่ครับ โล่ลาย creeper ต่อไปก็เป็นลาย global creeper global creeper จะพูดสากันทำไมเนี่ย โอเค ถือสองมือได้นะครับนะ นี่ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย <laughs> มันก็ดูแปลกไปอีกแบบนึงฮะ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวันนี้ถ้าหากมีข้อมูลตกหล่นยังไง หรือผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับนะ จะได้แชร์ต่อๆกัน ส่วนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ หรือกด Subscribe หรือกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ บาย เย่.